กันบ้างน้องสาวหนุ่ยการเดินทางโดยรถไฟเนี่ยเขาบอกว่าถึงจะช้าแต่ชัวร์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดบางที่มันมีอะไรหายไปเนี่ยมันอาจจะทำให้การเดินทางมันไม่ถึงที่หมายก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดที่จังหวัดสงขลาค่ะ เกิดเหตุโจรเนี่ยไปลักอุปกรณ์กั้นถนนเส้นทางรถไฟในพื้นที่ของอำเภอควนเนียง แล้วก็หาดใหญ่ในรวมๆแล้ว 17 จุด เจ้าหน้าที่เร่งแก้ปัญหาเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับผู้ที่สัญจรข้ามเส้นทางรถไฟค่ะ ที่จังหวัดสงขลาค่ะ เกิดเหตุโจรขโมยอุปกรณ์เครื่องกั้นถนนเส้นทางรถไฟถึง 17 จุด
ค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอควนเนียงแล้วก็อำเภอหาดใหญ่ โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟหาดใหญ่ปะดังเบซาร์น้องสาวหนุ่ยเห็นว่าถูกลักไปถึง 9 จุด
โอ้โห
จากทั้งหมด 10 จุดเหลือแค่จุดเดียวที่ไม่ถูกลักที ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางดังกล่าวเนี่ยเขาเกิดความกังวล แล้วก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยรวมถึงเป็นอันตรายในการสัญจรข้ามทางรถไฟ
ค่ะ
ถ้าไม่สังเกตให้ดีว่ามีรถไฟผ่านมาหรือไม่ด้านนายประชานิวัฒน์บัวศรีหัวหน้างานศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้การรถไฟบอกว่า พื้นที่ที่ถูกลักอุปกรณ์เครื่องกั้นถนนเส้นทางรถไฟมากที่สุดก็คือสายปะดังเบซาพื้นที่ตำบลบ้านพรุตำบลบ้านราย แล้วก็ตำบลพะตง โดยตำบลบ้านผุเนี่ยเห็นว่าถูกลักไปถึง4 จุดเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
ถึงสิ่งที่โจรมันเอาไปนั้นนะมีทั้งแผงเข็นเสาสัญญาณไฟ เสาติดป้ายเตือน แบตเตอรี่สายไฟสายเคเบิลเหล็กปรับคานรวมความเสียหายเนี่ยนับ10 ล้านบาทเลยนะคะ
โอ้
แล้วก็หลายจุดเนี่ยพบว่าถูกลักแล้วลักลาวลักซ้ำเลยอยู่พนันแหละหลังจากที่ซ้อมเสร็จไปแล้วก็มาลักลาวแหละตา
ค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห เอาไปแข่งวัดทางเพเลยนะ
ใช่ถึงรวมเลยเนี่ย10 กว่าล้านเลยนะคะก็ซ้อมเสร็จแล้วก็ยังมาลักเลยลาว
ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาพอเกิดปัญหาค่ะ ชาวบ้านก็จะโทษเจ้าหน้าที่ว่าไม่แก้ปัญหา ซึ่งความจริงค่ะ หากเกิดจากระบบเครื่องกั้นถนนขัดข้องเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ทันทีภายใน24 ชั่วโมงค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากปัจจัยภายนอกก็คือ อุปกรณ์เนี่ยมันถูกลักเกือบทุกอย่าง การซ่อมแซมก็เลยล่าช้า และก็มูลค่าความเสียหายอย่างที่สมโอบอก มันจำนวนมากนะคะไม่ใช่หลักร้อยค่ะ พอเทียบกับโจรเนี่ยมันนำอุปกรณ์ดังกล่าวไปขายได้เบี้ยมา ก็ไม่กี่ร้อยบาทค่ะ มันไม่คุ้มเลยหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ ส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาตอนนี้เนี่ยทางการรถไฟก็ได้หารือกับหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองบ้านพลูเทศบาลตำบลบ้านราย เทศบาลตำบลพะตงตำรวจฝ่ายปกครองและก็องค์กรชุมชน เพื่อขอความร่วมมือช่วยกันรักษาเครื่องกั้นถนน แล้วก็แคบแจ้งเบาะแสเทผู้ก่อเหตุค่ะ แล้วก็แคบประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยทราบถึงปัญหาโดยใช้แนวทางของพะตงโมเดล ดึงมวลชนเข้ามารวมในการเฝ้าระวัง แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยให้แน่นหนามากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนจุดที่เครื่องกั้นถนนถูกลักอุปกรณ์เสียหายจนใช้การไม่ได้เนี่ยเห็นว่าเขาก็จะแคบแก้ปัญหาได้เร็วที่สุดนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่บ้านคลองยาเหนือคลองยาใต้ ซึ่งมีผู้สัญจรเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนั่นเอง
นี่นะคะ ก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา อย่างที่เขาบอกว่ามันมีเป็นพัดตงโมเดลใช่ไหม ก็จะดึงมวลชนหรือว่าประชาชนนี่แหละแล้ว ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นหูเป็นตา ถ้าหากว่าพบเห็นสิ่งผิดปกติค่ะ ก็ให้แคบแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันท่วงที เพราะนี่ต้องบอกว่าการที่ถูกลักแบบนี้พี่ส้มโอ เสี่ยงมากเลยนะ
ใช่ คือคุณเอาไปทีละอย่างสองอย่าง แต่ว่ามันรวมๆแล้วเนี่ยมันทำให้ระบบของการแจ้งเตือนเนี่ยมันเสียหาย ที่สำคัญ ลองนึกถึงพี่น้องประชาชนที่เขาสัญจรไปมาบริเวณนั้น ถ้าสมมติมันไม่มีเครื่องกั้นหรือว่าสายกั้นใช่ไหม เขาก็จะไม่รู้ก็ได้ว่ารถไฟจะมาหรือไม่
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดคุบรถไฟมาถึงข้ามพอดีจะทำพรือล่ะ
ใช่ อีกอย่าง อย่างที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ราคาอุปกรณ์เหล่านี้นะ มันราคาก็คือหลายสิบล้าน แต่ว่าพอคุณเอาไปขายแล้วเนี่ย มันได้แค่ไม่กี่บาทเท่านั้น มันไม่คุ้มเลยนะคะ กับสิ่งที่มันจะตามมาทีหลัง
พอรู้ว่าเขาซ่อม ก็ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม
ไปลาว
ต่อลาว จริงๆ มันไม่สมควรเลยนะ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย จับกุมหัวขโมยคนนี้ให้ได้โดยเร็วนะ จับมาลงโทษใส่เข็ด อย่านึกถึงแต่ประโยชน์แต่ตัวเอง
ใช่
ให้นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมั่ง ถ้าเกิดคนอื่นเขาปลอดภัย ลองนึกถึงถ้าเกิดเป็นลูกหลานเขาเองล่ะ
ถูกต้องค่ะ
จะพันพรือ
นี่นะคะ ก็ช่วยเป็นหูเป็นตากันนะคะ